เอาละครับ มาถึงเวลามาถึงเวลาช็อตเด็ดแล้วฮะทุกคน <laughs> เอา ไปมา แยกแอลเอา แยกแอลเอาเลยเลย เดี๋ยวจะเอาเกตเดอร์ลากลูกพ่วงครับพี่น้องเลยเลยเลย เอกเอกเอกพอพอพอ พอพอ เดี๋ยวแยกแอลเอาเบา มีสลักใส่ปะ โอ้ยสูตรเอง เดี๋ยวเอาสลักใส่ก่อนเดี๋ยวเอาสลักอยู่ เฮ้ย อย่าเดินนานไหมล่ะ พอพอ ถอยถอยอะไรอีกหน่อย เลย มา เดี๋ยวเดี๋ยวระวังมือเดี๋ยวระวังมือ ให้แกถอยหลังกัน พอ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  ไปให้มันไหลหน่อยนึงไหลไหลไปไหลพอพอพอ เดี๋ยวเดี๋ยวพอพออย่าไปอย่าไป โอ้มันสิหลุดได้นี่ พอพอมันว่าแต่มันบลุบลงไหม เดี๋ยวเอาควันออกกัน ฮะ เดี๋ยว นี่หรอ เลย เอา บัดไปเลยใส่ละคนบัดนี่ แกก็จะเอาขึ้นอยู่ เพื่อไม่เราเสียดไว้อย่างพี่น้อง เอารถเก๋งลากลูกพ่วงโอ้ โอ้ขอบคุณครับ ค่อยๆด้วยจัน ค่อยๆ เจ้าหูเจ้าบอกเข้ามาค่อยๆนั่น ผ่านผ่านผ่านเอาขึ้นเรือผ่านน่ะ ลูกพ่วงกะโหลดได้ล้อนะครับเอายางมาแล้วว่าท่านได้ใส่ อู้ อย่าว่าสลักหลุดเด้อเว้ย อย่าว่าลูกเรียนแซงแม่กูหักออกเด้อเว้ย <laughs> ไปไหน ไปไหน มันก็ยังจะเกินนะนะ เพื่อนเปิดพาหมากความได้เพื่อนน่ะ แม่ตัวแม่มาท่านแล้วครับ ลากลูกเล่นไปก่อนพี่น้อง อายุเอาขอนไม่ออก <laughs> ตัวแมวนั่นแล้วครับนี่เอารถเกรดลากแล้ว <laughs> โคตรจ้าบอ่ะ ถ้าเบิกปานเราถอยเอววันนะครับเพราะว่ามันล็อกลูกมาได้ คอยว่าบ่เข่าวะ เพราะว่าโอ้กูถอยหอดยี่สิบสามล้อยี่สิบสี่ล้อได้พอดา อ่าเอา เอามาเบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งเซียนถอยเอวออนนะครับ <laughs> เอามาดูเซียนนะทุกคนนะ ไม่ได้ง่ายไปเลยเด้อเวลาเขาแยกเอวเล่นนะ เออเออเออเอาเอาเอา <laughs> คอยว่าจากนี้หอดทุ่มนึงนี่มันสิเข่าว่าจะว่า ไปไหน <laughs> อ้าวแอลออนพี่น้องเออ เออเอาไปไหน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 เอาเอาเอาตามตาม ตาม ตาม ตามไปเลย โอ้กูอยากหัวเลยวะ เอา เอา เอาขังว่าขังไม่จะว่าจะเคยเห็นบ่ แงกเอวซอย คอยว่าน้ำรถน้ำแท้เด้อวะ เอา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  สงสัยในยุ กูยันได้จอดไม่ดีแล้วนะ มันไม่ได้ถอยง่ายไปไหนเลยครับสำหรับคนไม่ค่อยได้ขับนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นผู้ขับง่ายๆเอ้ยเพิ่นผู้ขับสู้มืออันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งครับ โอ้แต่ว่านี่ก็สงสัยอยู่เด้อ เอา คลิปนี้ชมกันยาวๆเอาจนมันเข่าแล้วพี่น้องเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยตรงเลยจัน การถอยรถพ่วงนะครับเขาบอกตรงเลยครับแต่มันบ่ตรงมาง่ายเลยพี่น้อง มันไม่ได้ตรงง่ายๆนะทุกคน เพราะว่าตรงอยู่ครับแต่มันบ่ตรงนะครับเพราะว่า อ่าผมผมเคยขับพ่วงผมก็จะขับพ่วงเฉพาะ อ่าพ่วงสาลี่ลากรถเจียวนะครับแล้วก็เป็นพวกอ่าพ่วงลากรถไถเฮาธรรมดานะครับ แต่ว่านี่แอลออนนะครับคูณสองเข้าไปเลยครับความยากสำหรับผมนะเพราะว่าผม บอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับผมกล้าพูดได้เลยเพราะว่าผมไม่เป็นผมก็ต้องบอกว่ามันยากอยู่แล้วแหละแต่สำหรับคนเป็นแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากครับ เลยไปเลย บอยอย่าเล่าแงกท่าบุญแงกดักท่าบุญ บ่แม่ เนี่ยมันยากแล้วเจ้าแงกแงกดักกันไปท่าบุญแหม พอพอ เออแงกแงกดักเลยท่าบุญ <laughs> บ่บ่เออนั่นละ นั่นละไปเลย คือคนบอกข้างล่างกับคนที่อยู่บนรถนะครับ มันจะคนละ feel เลยคนละอารมณ์เลยผมเข้าใจนะครับ มันยากเลย เอาเอาเอาใจเอาใจช่วยครับเอาใจช่วย ลุ้นไปด้วยกัน นี่น่ะน่ะโอ้มันแอวอ่อนสามต่อมาได้พี่น้องนี่ มันอ่อนหอดรถเจ็ดอ่อนหอดรถลูกลูกพ่วงมาแล้ว
ไปข้าวแล้วที่ไหนแม่
ไปยัง
เหยียบขี้
ไปยัง
ข้าวดิ
จีกล้วย
นั่นน่ะ โอ้ยตายแล้ว
โอ้ พยานได้จอดไว้นี่อยู่นี่ ถือคุณอามั่งกับระเบิดวะ อ้าว เออไปไหน
ไม่ธรรมดาเลย แต่ว่าเบิดน้ำมันไปแล้ว ไปไป ยาวเลยยาวเลย
นั่นน่ะแงกทั้งเอวหมุนทั้งนี้เอวอ่อนนี่อ่อนหันอีกพี่น้องเอา เจ้าว่า อ้าว ว่าแกเซียนขนาดไหนเอา เบิ่งเอา แล้วแกว่าแกจะถอยเขาในหูอู้หน่อยนะครับ ไปอีก ไปไหน อยากจะเกินนะนะ เปิดถอดลูกถอดลูก เดี๋ยวหาแนวห้องรอกัน โอ้แบบนี้รถพ่วงให้ไม่ใช่เราขับได้เลยเนาะ
โอ้ย นี่ละ มึงเลิกกู
มึงกู
เอว เอวเอวเอวอ่อนสองหม่องเลย
เอ้ยเอวอ่อนอ่อนนี่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดสลักลูกกัน เลย บ่ได้ อ่า อ่าสุดจัดนี่ก็อยากจะเกินนะนะ ว้าว ไปอีกแล้วพี่น้อง เอ้ โอ้ยางพี่น้องยางชื่อมาก เต็มเลยครับแต่ว่าบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะใส่หล่อหล่อหน่อยครับนี่แหละให้มันโหลดลงเพราะว่าจะโหลดใส่กับอ่าตัวตัวแม่นะครับคน ตัวแม่เป็นสิบเก้าจุดห้าครับ เอ้า ตัวแม่เป็นสิบเก้าจุดห้าครับก็จะโหลดลงใส่ตัวแม่เพราะว่าตัวนี้เป็นยางพันครับยางพัน ยางพันโหลดลงมาใส่ เนี่ย ยี่สิบสองจุดห้า อ่าสองเจ็ดห้าเจ็ดสิบยี่สิบสองจุดห้า แต่เนี่ยมันสิลงต่ำหน่อยนึงครับ นี่เลย ยางซื้อมาไว้เรียบร้อยครับ ใหม่ทุกเส้น ระดับป๋าเหลาแกะกล่องเท่านั้นครับแม่มนี่ เลยเลยเลย เลยเลย เลยเลย แยกแอกกับขึ้น มามามาเลย ฮะ เอกเอกเอก เอาเท่านี้บ่ เอาบ่บ่ เออห้องรอโอ้มิดเนี่ย เรียบร้อยครับ อ่ะเบิ่งเพิ่นถอยได้มันคุยกันได้เพิ่นถอยรถพ่วงได้ <laughs> เออ พอ ตัด ปิดปิดปิดไฟได้หรือพี่
บอกว่าต้องต้องห้องต้องเปิดไฟมันว่อม
โอ้เปิด
เรา
บวมไฟ
นั่นนั่นแบบโซนิกไม่รุ่งเนี่ยบุญ
สนิกสนิก
อู้จะบอกกุญแจเอาเอาอันนี้ไปไว้
ไม่ได้นั่งในมันอู่ว่าเสียง
บ่
พอดีเนาะเงียบเงียบวะ
อืม เงียบว่า
เนี่ย
มันบอกพูดพูดไปอะไรวะมันเงียบปะเนาะ
มันมันสั่นดิ
อืม
มันต้องวนมันต้องวน วน
วน
จานนี้วน
วน
มันต้องวนนะวน
โอ้
มันจะหยิบปัดปัดปัดเลย
ถ้าเจ้าถามเบิ่งเด้อเฮาเอารถพ่วงมาปุ๊บเกิดถอยบ่เข้าเออมันนี่คุยคักเลยได้บัดนี้
เลยเอากูว่า
ก็เลยควรควรหายอย่างเงี้ย
ควรหายแล้ว โอ้แกนี่ถอยลูกพ่วงสองแอลออนได้เด้
กำลังดีมันกำลังดีก็หลายเนาะจานเนาะเวลาเขาเรียนนะ
อืม
เอารถไถไถไม่เขาง่ายกว่านี้อีกอยู่
อันนี้
นี่
<laughs>
เขาง่ายกว่านี้
แต่ว่าถ้าได้ดึงอันนี้บ่ไอ้สายมันไหมสายมันได้มันได้หาเกียร์มันเนาะ
ถอยมาง่ายกว่านี้ เอออันนี้แหละมันนัก แต่ว่าควรหายเลยเนาะ
ควรหาย
ต้อง
เบอร์สิบสามอยู่ไสวะให้เรา ผมมาไว้ไสวะ
เราไปเนี่ยเราไปเนี่ย
ในลังอยู่ในลังนี่เรา
เดี๋ยวลุงเอาเอาถือ
จอดหลายมือครับต้องถอดแบตไว้ยานไฟเบิด
มันบดตัดเว้ย ไปเฮ็ดสวิก โอ้เสียตังค์
ใส่กุญแจบ่เก็บเลยบ่ โอ้บ่ผ่านเลยอ่ะโอเคครับผมรอติดตามคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ